นะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ปู่กับย่าได้โปรดเมตตา เมตตาประทานพรนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ให้สมหวังทุกประการนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องช่างนุพารวย สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างนุพารวยจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามแนวทาง งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ซึ่งคลิปนี้นะครับจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาติดตามแนวทางเลขความฝันนะครับของช่างนุ และก็ช่างนุก็ได้ขอโชคขอลาภอธิษฐานจิตนะครับ ซึ่งและก็จุดธูปนะครับ ขอปู่พญานาคนะครับ หรือว่าปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับ ที่จะได้เอาแนวทางมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมในคลิปนี้นะครับ ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องช่างนุพารวย เอาละครับ สำหรับนะครับคลิปนี้จะได้มาแปลความฝันนะครับ ซึ่งช่างนุนะครับก็ได้ฝันนะครับ ฝันซึ่งงวดก่อนหน้านี้นะครับ วันที่ 16 นะครับ ก็ได้ฝันว่าช่างนุไปหาปลานะครับ แล้วก็ได้จับปลานะครับ ได้จับปลานี่เป็นปลาตัวใหญ่นะครับ ก็เลยตีเป็นปลานี่เป็น 8 นะครับ แล้วก็สำหรับมือที่จับนะครับ ก็เป็น 5 นะครับ หรือว่าจะเป็น 85 82 นะครับ แต่ช่างนุตีได้ว่าเป็นจับปลานี่เป็น 5 นะครับ ก็ได้เป็น 85 นะครับ ก็ได้เข้านะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม งวดนี้นะครับ ช่างนุก็ได้ฝันแล้ว ก็เลยจะมาตีความฝันนะครับ หรือว่าแปลความฝันเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาฟังกันเลยนะครับ ก็ได้ฝันว่านะครับ งวดนี้นะครับ ก็ฝันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าไปหาปลานะครับ แต่งวดนี้นะครับ ไม่ได้จับนะครับ เอาเบ็ดไปตกนะครับ ตกปลา ถือไป 2 คันนะครับ คันเบ็ด 2 คัน แล้วก็ได้ไปตกปลานะครับ หลังจากเอาตกเสร็จนะครับ ก็ได้ปลาขึ้นมานะครับ เป็นปลาตัวใหญ่นะครับ ก็เลยจะมาตีความฝันว่างวดนี้น่าจะเหมือนกับคล้ายๆกับงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งปลานี้ก็เป็น 8 นะครับ สำหรับเบ็ดนี้เป็น 7 นะครับ ก็ได้เป็น 87 นะครับผม แล้วก็ใส่เบ็ดนี้ไป 2 คันนะครับ ส่วน 2 คันนี้ก็จะเป็น 2 สำหรับ 3 ตัวนะครับ ช่างนุจับให้นะครับ สำหรับเป็นเลขตีความฝันนะครับ ก็เป็น 2 7 8 นะครับผม 278 นะครับ 3 ตัว สำหรับ 2 ตัวนะครับ ก็จะมี 27 72 และ 28 นะครับผม นี่ก็เป็นความฝันนะครับผม และต่อมานะครับ ช่างนุนะครับ ก็ได้จุดธูปนะครับ นี่นะครับ ขอพรปีใหม่นะครับ ขอโชคขอลาภเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม ขอบารมีของปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานี้นะครับ นี่ก็เป็นเพชรนะครับ หรือว่าลูกแก้วพญานาคนะครับ พญานาคราชที่ได้อัญเชิญมาคุ้มครองรักสมรักษาช่างนุพารวยนะครับผม และก็จะได้เอาแนวทางดีๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ หลังจากนะครับช่างนุนะครับก็ได้อธิษฐานขอโชคขอลาภในงวดวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ก็ได้บอกปู่กับย่านะครับ ให้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในงวดนี้ วันนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ที่ได้เอาจุดธูปนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ หลังจากจุดเสร็จนะครับ ผมเลขธูปก็ได้นะครับ 998 นะครับผม และ 128 นะครับ นี่นะครับก็เป็นแนวทางนะครับที่ช่างนุได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ วันหวยออกเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่หาซื้อได้ก็ตามได้นะครับ ผมสำหรับคนที่ชอบนะครับ เพราะว่าจะเข้านะครับ ปีใหม่จะขึ้นปีใหม่นี้ก็จะเป็นปีของงูใหญ่นะครับ หรือว่าเป็นปีของมังกรนะครับ ผมก็เลยได้อธิษฐานขอโชคขอลาภขอบารมีนะครับ ของปู่กับย่าหรือว่าองค์พญานาค พญานาคาและพญานาคีนะครับ ผมได้เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ผมใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภต้อนรับปีใหม่นะครับ ผมเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 30 นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็ท่านผู้ชมทุกท่านก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆท่านนะครับ นะครับ มาย้ำอีกรอบนะครับ ผมกับเลขธูปนะครับ ผมหลังจากจุดเสร็จนะครับ ผม 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 998 และ 121 นะครับ ผมสำหรับ 2 ตัวนะครับ 99 98 12 และ 11 สำหรับเลขแปลความฝันนะครับ ผม 3 ตัวนะครับ ของช่างนุที่ได้จับนะครับ หลังจากไปหาปลามานะครับ ก็ได้ 278 นะครับ สำหรับ 2 ตัวที่น่าเล่นนะครับ 27 72 และ 28 นะครับ ผมและฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับเลข 1 กับเลข 7 นี้ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ ผมสำหรับเลข 9 กับเลข 6 ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ ผมก็อย่าลืมกลับปิ้นกลับกันเลยนะครับ ผม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับ สำหรับช่างนุได้เอามาฝากให้ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่ากันได้นะครับ ผมหลังจากคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สำหรับนะครับ คนไหนที่ศรัทธาบารมีของปู่พญานาคราชนะครับ ผมซึ่งจะเข้าปีใหม่แล้วนะครับ เป็นปีของพญานาคนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เอาปู่กับย่าแล้วก็เพชรพญานาคนะครับ ได้เอามา ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ได้เอามาฝากนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ปู่กับย่าได้โปรดเมตตาประทานพรนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ให้สมหวังทุกประการนะครับผม โรคภัยไข้เจ็บก็ขออย่าให้ได้มีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่างนุก็จะได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ